ep สี่ วิเคราะห์โสณทัณฑสูตรว่าด้วยโสณทัณฑพราหมณ์ บทนำของโสณทัณฑสูตร โสณทัณฑสูตรปรากฏในทีฆนิกายพระสุตตันตปิฎกเล่มที่หนึ่ง โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับการสนทนาระหว่างพระพุทธเจ้าและโสณทัณฑพราหมณ์ ซึ่งเป็นพราหมณ์ผู้มีความรู้และสถานะสูงในสังคม แต่ก็เต็มไปด้วยความลังเลและความกลัวต่อการสูญเสียสถานะหากถูกวิพากษ์วิจารณ์จากชนชั้นตนเอง โครงสร้างและเนื้อหาสำคัญของโสณทัณฑสูตร การพบกันระหว่างโสณทัณฑพราหมณ์และพระพุทธเจ้า โสณทัณฑพราหมณ์ลังเลที่จะมาพบพระพุทธเจ้าเพราะกลัวถูกตำหนิจากพราหมณ์คนอื่นว่า ไปกราบไหว้สมณศากยบุตร ซึ่งมาจากวรรณะต่ำกว่า สะท้อนถึงความขัดแย้งภายในจิตใจของเขาเกี่ยวกับค่านิยมทางสังคม และความจริงที่เขาเริ่มเห็นในคำสอนของพระพุทธเจ้า การสนทนาเรื่องพราหมณ์ผู้สมบูรณ์แบบ พระพุทธเจ้าทรงถามตั้งคำถามกับโสณทัณฑะว่า พราหมณ์ผู้สมบูรณ์แบบควรมีคุณสมบัติอะไรบ้าง โสณทัณฑะพราหมณ์ตอบว่าคุณสมบัติของพราหมณ์ที่สมบูรณ์แบบมีห้าประการ หนึ่ง มีชาติ การเกิดในวรรณพราหมณ์ สอง มีความรู้ในไตรเวท สาม มีศีล สี่ มีปัญญา และห้า มีลักษณะทางกายภาพที่เหมาะสม การปรับลดคุณสมบัติด้วยเหตุผล พระพุทธเจ้าทรงใช้วิธีซักถามเชิงตรรกะ โดยขอให้โสณทัณฑะพราหมณ์พิจารณาว่าคุณสมบัติใดสำคัญที่สุด หากจำเป็นต้องลดจำนวนข้อ โสณทัณฑพราหมณ์พิจารณาและยอมรับว่าศีลและปัญญาเป็นหัวใจสำคัญของพราหมณ์ที่สมบูรณ์แบบ โดยลักษณะทางกายภาพชาติและการรู้ไตรเพทเป็นเพียงปัจจัยเสริม การเปลี่ยนแปลงทางจิตใจของโสณทัณฑพราหมณ์ หลังการสนทนาโสณทัณฑะแสดงความชื่นชมในปัญญาของพระพุทธเจ้า และยอมรับว่าคำสอนของพระองค์เป็นสิ่งที่นำไปสู่ความสุข ความสงบสุข โสณทัณฑพราหมณ์แสดงเจตนาที่จะยอมรับในธรรมะของพระพุทธเจ้า แม้ยังต้องรักษาสถานะทางสังคมเพื่อความปลอดภัยส่วนตัว สาม การวิเคราะห์เชิงประเด็นสำคัญในโสณทัณฑสูตร สามจุดหนึ่ง ความขัดแย้งระหว่างวัฒนธรรมและค่านิยมทางสังคม โสณทัณฑพราหมณ์เป็นตัวแทนของชนชั้นสูงที่เผชิญกับความกดดันจากสังคมในการรักษาสถานะ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า คุณค่าที่แท้จริงของมนุษย์อยู่ที่ศีลและปัญญาไม่ใช่ชาติหรือสถานะที่สังคมกำหนด สามจุดสอง การใช้ตรรกะในการแสดงธรรม พระพุทธเจ้าใช้การสนทนาแบบเปิดโอกาสให้โสณทัณฑพราหมณ์คิดและตอบเอง เพื่อให้โสณทัณฑะเห็นความจริงด้วยตนเอง วิธีนี้สะท้อนถึงความสำคัญของการตรวจสอบความเชื่อเดิม และการเปิดรับความรู้ใหม่ สามจุดสาม ความสำคัญของศีลและปัญญา ศีลเป็นพื้นฐานของการดำเนินชีวิตที่สงบสุขและปราศจากการเบียดเบียน ปัญญาเป็นเครื่องมือในการเข้าใจธรรมะและพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น สามจุดสี่ ความสัมพันธ์ระหว่างความจริงและการปรับตัว โสณทัณฑพราหมณ์ยอมรับความจริงในคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ยังคงรักษาภาพลักษณ์ทางสังคมไว้ สะท้อนถึงความยากลำบากในการเปลี่ยนแปลงตัวเองเมื่ออยู่ในระบบสังคมที่มีโครงสร้างเชิงอำนาจ ความเกี่ยวข้องกับสังคมปัจจุบัน สี่จุดหนึ่ง การท้าทายระบบความเชื่อแบบเดิม โสณทัณฑสูตรแสดงถึงความสำคัญของการตั้งคำถามต่อระบบความเชื่อที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน ในสังคมปัจจุบันการวิพากษ์ค่านิยมทางวรรณะหรือสถานะทางสังคมยังคงเกี่ยวข้องเช่น การลดอคติทางชนชั้นหรือเชื้อชาติ สี่จุดสอง ความสำคัญของศีลธรรมและปัญญา ศีลธรรมและปัญญายังคงเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสร้างความสงบสุขในสังคม สี่จุดสาม การปรับตัวในสังคมที่มีความซับซ้อน โสณทัณฑพราหมณ์สะท้อนถึงความท้าทายในการปรับตัวให้เข้ากับความจริงใหม่ โดยไม่สูญเสียสถานะหรือความมั่นคงในชีวิต สรุป โสณทัณฑสูตรเน้นย้ำถึงคุณค่าของศีลธรรมและปัญญา ในการพัฒนาตนเองและสร้างความสงบสุขในสังคม โดยใช้การสนทนาเชิงตรรกะเพื่อชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของคุณสมบัติที่แท้จริงของมนุษย์ พระสูตรนี้ยังคงเป็นบทเรียนที่สำคัญในด้านการพัฒนาตนเอง และการตรวจสอบค่านิยมทางสังคม และการสร้างความเท่าเทียมในสังคมปัจจุบัน